ครับสวัสดีนะครับพี่ๆน้องนะครับชาว YouTube นะครับเพจร้านสตังเครื่องหนังพิษโลกนะครับวันนี้ จะมาสาธิตบอกวิธีการทำซองกระเป๋าแบบง่ายๆนะครับเป็นซองเก็บแบบง่ายๆใช้เป็นหนังออย เคซี่นะครับเป็นหนังออยเคซี่สีน้ำตาลนะครับเย็บถักขอบด้วยด้ายเทียนสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับที่ อยากจะหัดทำนะครับก็สามารถทำแบบง่ายๆนะครับเป็นซองใส่โทรศัพท์แบบง่ายๆสไตล์ช่างชัยได้เลยนะครับแบบที่เราจะทำนะครับ เป็นออเดอร์ลูกค้าพอดีนะครับเป็นออเดอร์ลูกค้าผมก็เลยจะมา สาธิตบอกวิธีนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มทำ เกี่ยวกับเครื่องหนัง handmade นะครับก็สามารถทำแบบง่ายๆสไตล์ช่างชัยได้นะครับลักษณะแบบเป็น ซองเก็บโทรศัพท์นะครับมีฝาปิดเป็นแม่เหล็กนะครับขนาดอยู่ที่ความสูง 18 นะครับกว้าง 12 เซนมาดูวิธีการทำกันนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ที่อยากจะหัดทำว่าทำแบบไหน ลักษณะแบบไหนตัดอย่างไงนะครับขั้นตอนมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวไปรอชมกันนะครับมาอธิบายอีกหนึ่งรอบนะครับแบบที่ผมสเก็ตไว้คร่าวๆนะครับก็คือความสูงของกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่ 18 เซนนะครับความกว้างอยู่ที่ 12 เซนกระเป๋าใบนี้จะไม่มีความหนานะครับเป็นการเย็บประกบแบบง่ายๆเลยนะครับตัวล็อกเป็นล็อกแม่เหล็กนะครับที่ผมเขียนไว้นะครับแต่วิธีการเย็บเนี่ยจะเย็บเป็นการถักขอบด้วยด้ายเทียนนะแล้วส่วนหนังที่ใช้นะครับเป็นหนังออยเคซี่นะครับเป็นหนังออยเคซี่สีน้ำตาลแผ่นนี้เลยนะครับหนังตัวนี้จะมีความหนานิดหน่อยนะครับเราสามารถมาทำเป็นกระเป๋า ซองเก็บโทรศัพท์ได้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทำต่อไปเลย นะครับเราก็ทำการเขียนแบบนะครับลง pattern นะครับอันนี้ก็เขียนให้กับพี่ๆน้องได้ดูนะครับให้เป็นรูปแบบไปเลยนะครับก็คือจากจุดนี้ถึงจุดนี้ 18 เซนนะครับแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 12 เซนนะครับส่วนฝาเนี่ยผมแบ่งเป็น 10 เซนนะครับจากจุด เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับถึงจุดนี้ 10 เซนนะครับตามรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับฝาจะเกินครึ่งนะครับหรือครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็ สามารถออกแบบดีไซน์กันได้นะครับ handmade ไม่มีคำว่าผิดว่าถูกนะต่อไปก็จะเอากระดาษเนี่ย ไปทาบลงหนังนะครับแล้วก็ตัดหนังตามที่เราต้องการหรือตามแบบที่เราเขียนไว้เลยนะครับ นะครับก็เขียนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนซองของเราจะไม่มีการซับหนังนะครับเพราะว่าหนังจะมีความหนาอยู่ที่มิล6ถึงมิล8อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัดตามรูป2ชิ้นนะครับด้านซ้ายมือผมเนี่ยด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นชิ้นตัวและฝานะครับตัวนี้เป็นชิ้นด้านหน้านะครับก็ตัดตามรอยที่เราขีดได้เลยนะครับ
ใช่
ตอนนี้เราก็ตัดชิ้นส่วนครบแล้วนะครับ เป็น3ชิ้นส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับจะฝาเราจะเว้านิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม ตัวนี้ตัวด้านหน้า ส่วนตัวเนี้ยตัวแม่เหล็กนะครับ ลูกค้าต้องการเป็นแม่เหล็กนะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ แบบง่ายๆ เพราะว่าซองตัวนี้เป็นแค่ซองเก็บนะครับ ไม่มีหูร้อยเข็มขัดไม่มีอะไรเลยนะครับ ลองทำกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเราทำหนังอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะไม่ให้ด้านในเป็นรอยนะครับ ไม่ขูดข่วนโทรศัพท์ ก็ตัวนี้วิธีใส่แม่เหล็ก ตัวนี้เป็นแม่เหล็กบางนะครับ เป็นแม่เหล็กบาง ก็จะดูสวยกว่าแม่เหล็กหนา ก็ใส่ไม่ยากครับ จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งใส่เข้าไป แล้วก็ถางออก ใส่แบบไหนได้ก็ได้นะครับ ไม่มีคำว่าผิดและถูกนะครับ จัดไปตามที่เรา ง่ายเราเลย อันนี้เราจะแปะนะครับ แปะตัวที่ผมทาไว้นะครับ ผมจะแปะเพื่อหาตำแหน่งของ รูแม่เหล็กนะครับ เราแปะแล้วเราก็จะแกะออกนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือใครมีวิธี อื่นก็ได้นะครับ จะเดาดูก็ได้นะครับ ว่าแม่เหล็กประมาณไหนยังไงนะครับ แต่ผมก็จะไม่ใช้เดาเนาะผมจะใช้วิธีการลองไว้ก่อนนะครับ ก็แปะแล้วก็ลอกออกนะฮะลักษณะเอาโทรศัพท์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ย ผมเพื่อต้องการหาตำแหน่งเพื่อจะติดตัวนี้นะครับ จะติดตัวนี้ นะ พอได้ตำแหน่งปุ๊บนะฮะ ตรงกลางเราก็กดให้มันเป็นรอย นะครับ กดเป็นรอยจะรอยแล้วก็จุดไว้นี่แหละ เราก็จะหาตำแหน่งของแม่เหล็กได้นะครับ ลองใช้วิธีนี้ดู ผมจะทากาวก่อนนะครับก่อนที่จะไปเย็บ นะครับเพื่อให้เราเย็บง่ายนะครับ คนที่ไม่มีจักรนะครับ ก็ใช้วิธีการเย็บด้วยมือนะครับ เย็บด้นหรือเย็บ2เข็มนะครับ ในคลิปที่ผมเคยสอนไว้นะครับ แต่ตัวผมเองผมจะใช้จักรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะด้านขอบเนี่ย ขอบข้างของกระเป๋าทั้งหมดเนี่ย ผมจะใช้วิธีการ เย็บถักนะครับเราดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่นะครับ กระเป๋าโทรศัพท์เราก็จะเป็น2ชิ้นใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะครับ ตอนนี้ผมเย็บแล้วนะครับ ผมใช้จักรเย็บนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะฮะการเย็บนะครับ การเย็บทำให้หนังไม่ยืดนะครับ คือการเย็บขอบไว้เนี่ย เวลาเราใช้งานโอกาสของยืดของหนังมันจะมีนะครับ เราเย็บไว้เนี่ยมันหนังก็จะทำให้มันไม่ยืดนะครับ อ่ะต่อไปเราก็จะ ประกอบนะครับ ประกอบเข้าหากันนะครับ จะทำการทากาวอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำการเย็บถักนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จละนะครับ ง่ายๆสไตล์ช่างชัยครับ นะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเป็นรูปร่างคร่าวๆแล้วนะครับ ด้านหลังเป็นเรียบๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวรองแม่เหล็กนะครับ เพื่อไม่ให้ด้านในโทรศัพท์เป็นรอยนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะฮะ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนแปลงเรื่องขนาดนิดหน่อยนะครับ ตอนแรกเราทำอยู่ที่ 12 เซนใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมตัดเหลือ 11 เซน โทรศัพท์ลูกค้าจะกว้างอยู่ประมาณ 8.5 รวมเคสแล้วอยู่ประมาณไม่เกิน 9 นะครับ ผมก็เลยลดขนาดดูแล้วมันใหญ่เกินไปนะครับ นี่แหละครับงานแฮนด์เมดนะครับ ไม่มีคำว่าผิดว่าถูกเราสามารถแก้ไขได้ หลังจากนี้นะครับเราจะทำการตอกนำด้วยส้อมเฉียงขนาด6 มิลนะครับ แล้วก็ทำการถัก เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการถักด้วย เบื้องต้นทำแบบไหนโดยในคลิปนี้เลยนะครับ สามารถทำเองได้เลยง่ายๆสไตล์ช่างชัยนะครับ ก็สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับ มาต่อด้วย งานซองโทรศัพท์นะครับ วันนี้เราจะมาตอกนำด้วยส้อมเฉียงครับ ส้อมเฉียงตัวนี้นะครับ ขนาด 6 มิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ ส้อมตอกตัวนี้เป็นงานไทยนะครับ เป็นงานถูกๆ แต่ใช้งานเกินร้อยนะครับ ก็ตอกให้รอบก่อนที่เราจะนำไปถักนะครับนะแล้วก็ ดูวิธีการตอกแบบง่ายๆนะครับสไตล์ช่างชัยเลย บอกสำหรับเพื่อนๆที่หัดใหม่นะครับที่กำลังทำนะการตอกนะครับทำไมตอกถึงตรงนะครับก็คือด้วยความชำนาญของเราด้วยนะครับการตอกนะครับ วิธีการตอกนะครับเราจะเอาซ่อมหนึ่งซี่ของเราเนี่ย เข้าไปที่รูเดิมของรอยตอกนะครับรอยตอกนะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลย นะครับรอยตอกนะครับ ส่วนซ่อมตัวนี้ครับเราเอาซ่อมซี่แรกนะครับ เข้าไปที่รูเดิมนะครับแล้วเราก็มาเล็งนะครับมาเล็ง เห็นไหม มาเล็ง ซ่อม ซี่สุดท้ายนะครับให้ห่างจากตัวขอบสัก2มิลนะครับ2มิลนะครับ หรือคนที่ยังไม่ชำนาญก็ใช้วงเวียนขีดเป็นเส้นก่อนก็ได้แต่ตัวผมเองผมจะใช้ความชำนาญของตัวเองเนาะกะเอานะครับ ประมาณนี้เลย นะครับเราทำการตอกนำนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นชิ้นงานไหมครับมันจะบางไม่หนามากนะครับเดี๋ยวเรารอดู ตอนถักนะครับพอถักเสร็จออกมาแล้วนะครับงานจะออกดูสวยงามกว่านี้นะครับการถักคือช่วยให้ขอบของ ชิ้นงานสวยขึ้นนะครับมาดูวิธีการถักนะครับแบบง่ายๆสไตล์ช่างชัยกันเลย นะครับมาดูวิธีการ ร้อยตูดเข็มนับก่อนที่เราจะไปถักนะครับเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับง่ายๆสไตล์ช่างชัยเลยนะครับตัวนี้เป็นด้ายเทียนนะครับตัวนี้เราเลือกใช้ด้ายเทียนอย่างดีนะครับตัวนี้จะเป็นด้ายเทียนนอกเนาะม้วนหนึ่งก็จะแพงกว่าด้ายเทียนทั่วไปนะครับ เพื่อให้งานออกมาสวยงามนะครับใส่ใจทุกจุดทุกรายละเอียดของชิ้นงานนะครับอ่ะ เข็มนะครับตัวนี้เป็นเข็มปลายทู่นะครับไม่ใช่ปลายไม่แหลมมากนะครับเป็นเข็มงานฝีมือโดยเฉพาะนะครับก็หาซื้อได้ร้านตัดเย็บทั่วไปนะครับหรือขายอุปกรณ์เกี่ยวกับด้ายงานเย็บนะครับอ่ะ ครับ วิธีร้อยตูดด้ายนะครับเราก็ร้อยตูดด้ายไปเลยนะครับ ดึงออกไปนะครับ2 ถึง 3 นิ้ว แล้วก็ย้อนกลับมาที่ ปลายด้ายนะครับ เว้นจากปลายด้ายมา 1 ถึง 2 เซนแล้วแทงออกนะครับ แทงไปเลยเนี่ยแทงให้ทะลุได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ลูดลงไปครับ ลูดไปลักษณะแบบนี้นะครับ เหตุผล เหตุผลทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าระหว่างการถักหรือการเย็บเนี่ย จะทำให้ด้ายหลุดจากตูดเข็มนะครับ หรือใครถนัด ที่จะร้อยไว้เฉยๆก็ได้นะครับมันไม่มีคำว่าผิดว่าถูกนะครับ handmade ตัวผมเองก็ถนัดแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้นะครับไปดูขั้นตอนการเริ่มถักกันเลยนะครับโดยละเอียดเลยคลิปนี้ ร้อยตูดเข็มเสร็จแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ผมจะเริ่มที่รูนี้เลยนะครับ แทงออกไปนะครับการถัก เราจะแทงออกเสมอนะครับไม่มีการแทงเข้าแบบนี้นะครับแทงออกนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ เว้นไว้เหลือสักนิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับ ออกมาทางซ้ายหนึ่งรูนะครับ ออกมาทางซ้ายหนึ่งรูลักษณะแบบนี้เลยนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นดึงนะครับดึง ให้เกิดเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ดึงได้ถอยหลังกลับมาอย่างนี้นะครับ นะ แล้วย้อนกลับมารูเดิมนะครับย้อนกลับมารูเดิมคือรูนี้นะครับ รูนี้นะครับ แทงออกไปนะครับแทงออกไปให้เป็นวงกลม เกิดวงกลมเป็นกากบาทนะครับหลังจากนั้นเอาด้ายนะครับด้ายที่แทงออกหน้ากลับมาข้าง กลับมานะครับ จะเห็นเป็นกากบาทไหมครับเห็นชัดไหมเป็นกากบาทนะครับ แทงเข็มเข้าไปตรงกากบาทแล้วดึงด้ายไปเลยนะครับไม่ต้องดึงให้สุดนะครับปล่อยทิ้งวงไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นดึงเส้นหน้านะครับ ดึงเส้นหน้า เส้นหน้าแบบนี้นะครับดึงพอตึงนะครับ อีกเส้นหนึ่งดึงเส้นนี้นะครับ มันก็จะเป็นกากบาท ที่ดึงแล้วนะครับอยู่ ตรงขอบหนังนะครับแล้วก็ดึงเส้นนี้นะครับให้มันเกิดตั้งวง เหมือนเดิม นะครับตั้งแต่ทีแรกนะครับแล้วก็เอาด้ายที่อยู่ข้างหน้านะกลับมาข้างหลัง นะครับแล้วก็ซ้ำนะครับ เราจะถัก1รู2ครั้งนะครับ1รู2ครั้งหรือ2เข็มนั่นเองนะครับ แทงเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับตั้งวง ตั้งวงกากบาทนะครับตั้งวงกากบาทแบบนี้ แล้วก็แทงออกไปนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องดึงให้สุดนะครับตั้งวงไว้ก่อน แล้วก็ดึงที่เส้นแรกนะครับเส้นแรกนอกแล้วก็ดึงเส้นนี้นะครับ ก็เป็นกากบาททับลงได้ลงไปแล้วก็ตั้งวงใหม่นะครับ นี่เลย ต่อไปเราก็ ถักรูต่อไปนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ผมจะไปช้าๆก่อน ตั้งวงกากบาทลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหม นะไปช้าๆเลย ไม่ต้องให้สุดนะครับดึงเส้นแรกหน้า ดึงเส้นนี้ครับ อย่างนี้นะครับ นะผมจะไปเร็วๆแล้วนะ ไป นะครับ ผมก็จะใช้ความชำนาญเคยชินเลยนะครับ แบบนี้นะ นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้1รู2ครั้งนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ อย่างน้อยต้อง1รูสัก2ครั้งนะครับใครจะ1รู3ครั้งก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ1รู3ครั้ง1รู4ครั้งแล้วแต่เลยนะครับอยู่ที่ความเหมาะสมนะครับ handmade ไม่มีคำว่าผิดว่าถูก นะครับอย่างนี้ อันนี้ผมไปเร็วๆ ก็ไม่เร็วมากนะครับกลางๆถ้าเร็วจะเร็วกว่านี้ ถ้าถักไปแล้วเพลินนะครับเปียนะครับเปียในการถักจะสวยหรือไม่สวยอยู่ที่น้ำหนักการดึงนะครับเราต้องดึงให้สม่ำเสมอนะครับมือซ้ายมือขวาถ้าเราดึงสม่ำเสมอ รอยถักจะออกมาสวยนะครับ นี่ครับถักไปสักแป๊บนึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตรงงานต่อเลยนะครับดูวิธีการต่อนะครับต่อได้เราดึงแล้วตั้งวงไว้นะครับ เข็มต่อไปนะครับ แทงคล้ายๆเหมือนเดิมแต่เราไม่แทงทะลุออกไปด้านหน้านะครับเราแทงทะลุออกแบบนี้นะครับระหว่าง ชิ้นงานนะครับระหว่างความหนาของหนังนะครับลักษณะแบบนี้นะครับแทงออกมาดึงมางี้ ให้ตั้งวงนะครับเหมือนเดิมนะครับให้ตั้งวงกากบาทเหมือนเราเริ่มต้นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเอากรรไกรตัดเลยตัดได้เลยครับ ตัดได้ นะครับ มาดูวิธีการร้อยตูดเข็มอีกรอบหนึ่งนะครับแทงไป ดึงออกมานะครับ 1-2 เซนแทงที่ปลาย ได้เลยแล้วก็ลูดออกมาลักษณะแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา ลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการต่อ เมื่อกี้นะครับเรา แทงออกมาแล้วทะลุออกขอบระหว่างชั้นหนังนะครับต่อไปการต่อเราก็แทง ด้านขอบหนัง ทะลุออกไปด้านหน้าลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีเก็บได้สวยสวยที่สุดนะครับตั้งแต่ เป็นการรอยต่อที่ผมเคยสอนมานะครับการต่อมีสายวิธีมากเลยก็ลองใช้วิธีนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับแทงเข้าไปเหมือนเดิมตอนที่เราถักเลยนะฮะ จำเส้นให้ดีนะครับว่าเส้นไหนที่ เราจบนะครับ จบคือเส้นนี้นะครับหลังจากนั้นดึงเส้นแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดึงเส้นยาวอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ถักไปเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถักทับเส้น ปลายของด้ายไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตัดด้ายออกผมจะไม่ตัดด้ายเสมอกันแบบนี้นะครับสองเส้นจะไม่เท่ากันเพราะว่ารอยต่อมันจะนูนขึ้นนะครับเราก็ตัดให้มัน ยาวเส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งลักษณะแบบนี้ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการถัก อยู่ที่เราฝึกนะครับ เราถักบ่อยๆนะครับมันก็เกิดความชำนาญเองเราก็จะหาวิธี ของเราเองนะครับว่าวิธีไหนที่มันเหมาะกับสำหรับเราที่สุดนะครับก็ลองฝึกกันดูนะครับ สำหรับการถักหนังนะครับมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าลงมือทำแล้วมันจะไม่ยากนะครับถ้ายังไม่ลงมือทำก็จะดูเหมือนยากนะครับก็ลองฝึกกันนะครับ เดี๋ยว ตัดภาพไปตอนจบเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งในการถัก เดี๋ยวมารีวิวทีหลังนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ รอติดตามดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ระหว่างการดูใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ